คุณขาวันนี้เราออกมาอีกแล้ว เบาๆคุณลม วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้เราก็ออกมา พอออกมาลืมถ่ายตั้งแต่แรก พอกลับจะถึงบ้านนึกได้ เอาถ่าย ตรงเนี้ยคุณเขาเรียกสี่แยกแหลมแท่น ตรงนี้นะคุณ ดูทางนู้นน่ะนะ ที่เป็นแหลมๆอ่ะ เป็น ค่ายทหารเนาะ ที่ใครใครเข้ามาสร้างไว้ลืมไปแล้วว่าคุณลม นู่นน่ะ คนไม่เยอะอ่ะ ปีเนี้ยแปลก ปกติทุกปีนะ ติดเลยอ่ะ นี่ไม่ติดอ่ะ แล่นไปสบายๆ เมื่อกี้ก็กลับรถมาทันด้วย ปกติกว่าจะออกจากซอยได้นี่นะโหยนานมาก อันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย วันไหลวันแม่นะ สิบหก สิบเจ็ด เมษายนนะคุณ วันนี้วันที่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ คนไม่เยอะอะ ระวังมอไซค์นะคุณลม มันชิดจังอะเห็นไหมมันจะตัดแล้ว ดูมันขับ ดูมันขับ จะรีบไปไหนไม่รู้น่ะ นั่นตัดหน้ารถเขาอีก ไอ้พวกนี้ไม่รู้มันกินเหล้าพอแต่ว่าปีนี้เขาห้ามดื่มเหล้าอะ สองพันเลยนะ โดนปรับอะ เอาน่ะสาดเบาๆเฮียเบาๆมันจะรอน้ำกัน
จะทำยังไงเขาสาดก็สาดกันดิ
ไม่เดี๋ยวเกิดเขาหยุดรับน้ำกัน
ต้องห้าม
เดี๋ยวมันหยุดรับ
เราจะไปห้ามอะไรก็ได้เขาเป็นคนเออ
รับน้ำเสร็จแล้ว พอหยุดรับน้ำคุณก็ตูดชนเขาไง ที่บอกเนี่ย คุณ
เขาสาดกันเราจะไปรู้ได้ไงว่าจะสาดตอนไหน
เอาเขายกถังเราเห็นอยู่ถึงได้บอกไง
บางทียกแล้วก็ไม่สาดก็มี
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาหยุดแล้วคุณหยุดไม่ทันชนตูดเขาคุณจะว่าไงอะ
เป็นความรับผิดชอบของเรา
จริงเหรอ
เพราะเขาอยู่ข้างหน้า ไอ้คนหลังหลังรับผิดชอบเราอีกที
ไม่เยอะอะปีนี้ไม่เยอะ สงสัยเด็กที่จะเล่นไปกันหมดแล้ว เหลือไม่เยอะ
โควิดเอาไปกินหมดแล้วมั้ง
กุ๊กมันทะเล อ๋อ มันทะเลหมายถึง
พี่สาวชาวทุ่งจะมุ่งสู่กรุงเมืองหลวงบัดเดียวนี้เจ้าพุ่มพวง
พวก กุ้งปูปลาหอย
จึงเลยได้เป็น ดารา อีสาวชาวไพรเคยได้ขี่ควายในท้องนา มานั่งรถยนต์มอเตอร์คาร์เสริมทรงใบหน้าท่าทางดูเก๋ ก่อนสาวอยู่บ้านงานนั้นเจ้ามันเวียนนา ประเดี๋ยวนี้เจ้าแก้วตา เช้าขึ้นก็หาเย็นเฮ อีสาวชาวไพรเคยได้ขี่ควายร้องยี่เก มาบาดเดียวนี้กลับทุ่มเท ร้องเพลงฝรั่งตามหนังในโรง ไปหัด เต้น หัดรำไปตามทำนองอ่านเสียงขลุ่ยและเสียงกลองของไทยมิเคยพะวง ก่อนอยู่บ้านนาน้องข้าก็เพียงแต่รำวงมาอยู่เมืองกรุงชมยงลิเกรำวงมาลา สมัย ห่วงสาวดาวรุ่งจะพุ่งตกดินสิ้นแสง เหมือนดังนกบินนาสิ้นแรงร่วงโรยสู่เหวอบาย ห่วงสาวดาวสิ้นไร้ที่อยู่กินคนเขาทำลายหนุ่มท้องนาจะมอบกายหัวใจให้เจ้าถ้าสาวขึ้นมา นี่อะไรยายะยะยาอะไรเนี่ย
ซีฟู้ดซีฟู้ดก็ใช่
แขกเหรอ นี่ไง พระจันทร์เสี้ยวเนี่ยไม่แขกเนี่ย นั่นน่ะ นั่นเขาจะสาดแต่ไม่สาดใช่ไหม
ก็ไม่สาดเพราะเห็นไม่ไม่มีสาวก็ไม่สาดไง บางร้านอาหารเนี่ยนะ ตอนที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงอ่ะ คือเป็นทรงธรรมดาธรรมดาโอ้ยคนเข้าคึกคืนเลยอ่ะ พอหยุดไปเพื่อปรับปรุงแป๊บเนี่ย กลับมาเป็นที่เดิมแล้วก็สวยกว่า ไม่มีคนเข้าอ่ะแปลก เออ เหมือน เหมือนพอปรับปรุงปั๊บเนี่ย คนหายปั๊บหายยาวเลยอ่ะ เลยกลายเป็นไม่ค่อยมีคน อย่างร้านอาหารของคุณแหม่มเนี่ยนะ ตอนนู้นน่ะที่เป็นทรงเก่าอยู่อ่ะ เอ้ย เราเห็นรถเต็มไปหมดเลยจอดเข้าไปจอดข้างในอะนะ แต่ตอนนั้นน่ะเหมือนเป็นทรงบ้านไม้ แล้วก็เป็นทรงธรรมชาติอะ ของของสวนอาหารน่ะ โหแต่ว่าเขาแต่งใหม่เป็นแบบทันสมัยขึ้นน่ะ คนรถก็ไม่ค่อยเข้าเนาะ เออ เราก็งงๆว่าแค่เปลี่ยนอะไรบางอย่างปั๊บเนี่ย คนก็หายไปเนาะ เออ แปลก ตรงนี้เขตอ่างศิลาแล้วนะคุณ จะไปศาลหน้าศาลน่ะ แถวแถวกลางชลบุรีอ่ะ เขาจะมีงานประจำปี ก็เลยจะไปดูว่าเขามีอะไรเพิ่มไหม แต่อาหารหรือของอะไรเล่นๆเนี่ย แพงมาก แต่ที่นี่แพงหมดอ่ะ ทุกที่ค่าครองชีพสูง สูงทีเดียว แต่อย่างว่ามันเป็นจังหวัดท่องเที่ยว ก็เลย ก็เลยทุกอย่างแพงหมด บางทีตอนที่เราไปเที่ยวระยองอ่ะ ปลาหมึกย่างอ่ะ ที่นู่นกลับถูกกว่านะ ที่ปลาหมึกย่างเป็นไม้ๆอ่ะเนาะ ไม้ยี่ห้าสามสิบเนี่ย คือเป็นตัวแหละปลาหมึกอ่ะ เขาเรียกปลาหมึกกล้วยไหม ตัวใหญ่กว่าที่นี่ไง แต่ของที่นี่เขาก็มียี่สิบยี่ห้าสามสิบนั่นแหละ แต่ว่าตัวมันเล็กกว่ากัน นี่คือบนถนนที่จะสู่ถนนอ่างศิลานะ อันนี้ก็คืออ่างศิลากับบางแสนถนนนะนะ ชื่อ ตลาดเก่าอ่างศิลาสองห้าหนึ่งเก้า เคยเข้าไปแล้วแต่ก็เงียบหงอยเหงา มันไม่ได้คึกคักเหมือนก่อนช่วงโควิดเนาะ หลังจากโควิดเนี่ยโหมัน สถานที่มันเงียบหงอยเหงาไปหมดเลยอะ นี่โรงเรียนพระตำหนักมหาราช โอ้ยเหมารถมาเล่นกันเลยอะ เช่าเหมารถเล่น เดินทางไปที่ ตรงเหมือนศาลากลาง ศาลากลางจังหวัดแต่ประมาณนั้นน่ะ ตรงนั้นจะเป็นศูนย์ราชการเต็มไปหมดเลยอะ แล้วเขามักจะมีกิจกรรมตรงนั้นกัน เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง เมื่อวานนี้ก็ไปถ่าย ที่เซ็นทรัลที่ไป หาอาหารทาน วันก่อนมั้งจำไม่ได้ แล้วก็มีครัวคุณต่อยเข้ามา จัด เอ่อ ขายอาหารกัน โอ้ยคนแน่นไปหมดเลย ที่เซ็นทรัล ไม่รู้จัดกี่วันนะ น่าจะถึงวันที่สิบเจ็ดหรือเปล่าไม่รู้อะ แล้วก็ที่เนี่ยวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ก็คือวันไหล ก่อพระทรายกันนั่นแหละ แล้วก็มีการประกวดกัน แล้วก็มีคอนเสิร์ต ทุกปีเขาก็มี ปีที่แล้วเราก็ไปถ่ายที่เขาประกวดกองทรายกันอะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะไปอีก ตรงนี้มีสถาบันพลังจิตตานุภาพของ หลวงพ่อวิริยังด้วย นี่คุณเห็นรูปหลวงพ่อไหม เมื่อปีห้าเก้าก่อนที่เราจะไปแคนาดา เราก็มาตรงนี้แหละ แล้ว มาอยู่ตรงนี้เข้าไปว่าจะไปฝึกจิตเนาะ สมาธิอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขาบอกว่าที่แคนาดาก็มีนะ เออ เราก็ไปแล้วเราก็ไปตาม วัด ของหลวงพ่อวิริยังอะ ที่แวนคูเวอร์ ก็ไปเจอน้องพร แล้วตอนนี้น้องพรก็ยังพอมาเที่ยวก็มาเจอกัน แล้วก็ ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ตอนนี้น้องพรกลับไปที่แวนคูเวอร์แล้ว แต่ต้นพวกนี้คือ ปลาอะไรนะคือคุณลมที่เป็นไอ เสาไฟอ่ะ มันเป็นเหมือนกระดูกปลาเหรอ เออเขาเปลี่ยนแล้วใช่ไหม เนี่ย เขาทำเสาไฟสวยแล้วอ่ะ แกนฮิว ขับรถเข้า กลางเมืองชลซะหน่อย ทัฟเฟิลเฮาส์เออตรงนี้มีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านมั่งมี เห็นเข้าไปใน เฟซ มีคนมาอุดหนุนเยอะอยู่ แล้วก็สถานที่เขาสวยเรายังไม่ได้ลองเข้าไปเลยอ่ะ จะจะจะหลายเวลาแล้วไม่ได้เข้า อำเภอเมืองชลน่ะตรงไปแล้วก็ซ้ายจะเป็น เข้ากรุงเทพสะพานชลมารควิถาวิถีเนาะ เออเราก็ไปอยู่บ่อยๆแต่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวไปตัดต่อเอาโอเคแค่นี้ก่อนนะ